เครื่อง Ulthera คืออะไรนะครับ เครื่อง Ulthera หรือ Ultherapy นะครับ มันเป็นการรักษาหนึ่งใช้พลังงานอัลตราซาวด์ตัว Ultherapy นะครับ มันคือ gold standard สำหรับการ lifting แบบที่ไม่ผ่าตัดนะครับ มันคือใช้เครื่องพลังงานอัลตราซาวด์เนี่ยลงไปนะครับ ไปโฟกัสนะครับ เพื่อทำการมีการ lifting ของใบหน้าขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นที่ยอมรับทั่วโลกนั่นคือ gold standard สาเหตุที่มันเป็นเครื่องที่ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ เพราะมันเป็นเครื่องเดียวที่มีหัวอัลตราซาวด์และมองเห็นชั้น SMAS ก่อนทำการรักษาทุกครั้งนะครับสำหรับตัว Ulthera นะทำตัวไหนได้บ้างนะครับ หลักๆเลยคือเน้นมาทำ face นะครับคือทำหน้ากับคอ การทำ lifting body เนี่ยปัจจุบันก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน เช่นการลิฟต์หน้าอกนะครับการลิฟต์แขนตรงนี้สามารถทำได้ครับแต่หลักๆ เน้นหน้าให้ยกก่อน จริงๆเหมาะทุกคนตั้งแต่อายุ 25 พออายุ 25 ขึ้นไปเนี่ยเริ่มมีความหย่อนคล้อยนะครับมีความเสื่อมของคอลลาเจนที่จะแนะนำก็คือตั้งแต่ 30 ขึ้นไปเนี่ยเห็นผลลัพธ์ได้ผลดี เพราะว่าการเสื่อมของเราเนี่ยเสื่อมไปพอประมาณแล้ว การทำตัว Ulthera นะครับก็จะทำให้ใบหน้าเราเนี่ยตึงมากขึ้นนะครับสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะครับและก็ต้องเหมาะกับสำหรับคนที่มีbudget ในประมาณหนึ่งเพราะ Ulthera เนี่ยข้อเสียของมันข้อเดียวเลยคือค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง